ออกอ้อในดินทรายนี่ โอ้ คักอีหลีอือ ส่งราคายาวๆนี่ ว้าว งามแฮงพี่น้อง กราบทักทายสบายดีพบกันอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ คือเก่าคือเดิมได้พี่น้อง พาไปหาอยู่หากินคือเก่าสิพาเฮาป่า ไปหาเก็บเห็ดคือเก่าเห็ดกะ ยังอ้ออยู่หั้นนะ เพื่อไปกะคือว่าพอได้ดาวก็ไปอยู่นี่แหละอย่าฟ้าเบอร์กันได้พี่น้องเอ้ย ทรงนี้กะบ่ได้มีแนวอื่นเนาะคลิปก็ได้มีแต่เก็บเห็ดนี่แหละดาวก็มักไปหาแน่ กินกับบ่ปานใดดอก สะอ่อนจะเก็บอย่าหา แต่มันอ้อนี่กะดาวก็หามาไว้อะนะแล้วก็สิเฮ็ดสินึ่งเอาเฮาตู้ไว้ เอาไว้เป็นยามบ่มี ก็เลยไปหาทุกมื้อเลยทุกคนเลย อย่าฟ้าเบอร์ฟ้าหน้ากันได้สิพาไปเก็บเห็ดคู่มื้อได้ทรงนี้ ปะเอาแล้วก็เฮาก็ไปกันเลย ไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกันหมานอยู่บ่เลยในเรื่องมื้อนี้ก็ไปเบิ่งน้ำกันเลย ตัดมาตอนนี้ก็มาฮอดแล้วได้ มาทางไฮทางโซนเฮา บอนเฮาเคยมาขุดหน่อไม้นะมื้อนี้สิไปหาเลาะเบิ่งทางนี้แถว เลียบข้างโหอีพอนี่เคยอ้อ โฮมไม้อันนั้นนะมันเคยอ้อไม้ปอสานะนะ เห็ดโปะนะเคยอ้ออยู่ในโพนนั่นเดี๋ยวเฮาย่างเฮาไปเบิ่ง มันสิอ้ออยู่บ่เลยเด้อปะเฮาไปเบิ่งคือๆเฮาไปเบิ่งนำกันเลย อ้ออยู่บ่เด้เนาะพี่น้องเนาะ แต่เก้าน่ะเคยอ้อ อันนี้ให้จักแน่ใดว้าว เห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้ว อ้ออีหลีอ้ออีหลี เห็นแล้วดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง เดี๋ยวเลาะเบิ่งหมู่ก่อนหมู่เพิ่นสิมีอยู่บ่เนาะ โอ้ยผมไม้นี่ก็มีทุกคน โอ้จนบานเลยนี่นะ เบิ่งนี่ก็มี เฮาเลาะเบิ่งทางพ้นมานี่ เห็นแล้วสองดอก ว้าว มาอีกแล้วเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วพูนบาดดอกใหญ่ๆเลย อู้ทางนี้ก็มีทางนี้ก็มี โอ้กำลังงาม เห็นป่ะพี่น้อง พูน โอ้ยอ้อสวยเนาะ พูน แน่ดาวมาแล้วทุกคน อืมอ้อสวย อ่ะบ่เว้าหลายอย่าห่างเฮาเก็บกันเลย สองดอก กำลังงามทุกคน ผู้ อืม กำลังพอดีกิน เห็ดออกกระดาวก็มีแต่ไปในนี้ทุกคน มักหา มักเก็บแบบนี้แหละ กินกับบ่ปานใดดอก มักเก็บ คือว่าแล้วเราเอามือ นึ่งไว้ไว้กิน บาดยามบ่มี มันก็บ่แม่นสิออกตลอดได้ ออกแต่ยามออกมันก็เป็นฤดูกาลอยู่เฮ็ดก็ได้ ทรงนี้ก็ดาวก็คือไปหาเฮ็ดคู่มือแหละ มักแห้งอีหลีเด้คือแบบนี้นะ ม้วนม้วนเวลาเก็บอะไปทางใดก็สลานอยู่ คักได้ โอ้ กำลังงามคนเอ้ย ดาวนะมากมากเวลาเฮ็ดออกแบบนี้นะบ่รู้ว่าพี่น้องเรามักคือดาวอยู่บ่แต่สำหรับดาวนี่มักเท่าใด เฮ็ดออกนี่ก็คือบ่ได้อยู่แหละ ดาวสิไปไปหา มักหามักไป คือบ่เฮ็ดหยังเลยนะถ้าเฮ็ดออกนี่ ดาวก็คือสิไปหาเฮ็ดอย่างเดียวแหละแนวอื่นดาวก็บ่หาได้ มักแห้ง เฮ็ดพา ฤดูกาลเฮ็ดนี่นะออกก็ออกหลายหลายพี่น้อย ไปทางใดก็คือว่าพอได้ เต็มบุงเต็มตาเราได้ไปไปกะ หามาคนมาคือเว้าหั่นแหละ เฮ็ดดอกน้อยนะเฮ็ดอันนี้น่ะ บ้านดาวเนี่ยสิเอิ้นว่าเฮ็ดตาบข้าวโด บางคนก็เอิ้นเฮ็ดโปะจิกเฮ็ดอีช้างแต่บ้านดาวนะเอิ้นว่าเฮ็ดตาบข้าวโดเอาดอกน้อยๆแบบนี้นะแต่เวลาออกก็ออกหลายได้พี่น้องเอ้ย การเฮ็ดที่ออกนะ หมู่เดียวก็พอแกงพู้นแหละ ใหญ่งามแห้งอีหลี ออกออกในดินทรายแน่ โอ้ คักอีหลีอื้อ ส่งราคายาวๆนี่ ว้าว งามแห้งพี่น้อง เก็บมือแล้วอยู่หันกันทุกคนเลย เดี๋ยวเราไปกันต่อเดี๋ยวเราสิเลาะไปเบิ่งทางพุ้นลองเบิ่งมัน แถวเราเคยขุดหน่อไม้นะ แต่เก้าก็เคยอ้อได้อยู่หันกัน แต่จังมีหรือบ่ดอก ปีตอนก่อนเสืออ้อเฮามาหานะพอได้ แต่นี่เสือ <laughs> ไปลองเบิ่งนี่แหละจักมีบ่ได้ใดดาวก็ยังบ่ฮู้ อ่าลองลองเบิ่ง ปกติเสือถ้ามันอ้อนี่มันอ้อทั่วไปได้ บ่ใดเคยอ้อนะเฮาไปเอาปีใดก็ได้คือเก่า เดี๋ยวปีนี้เสือยังบ่จักไปเบิ่งอ้า ทุกคน คุณแม่เฮ็ดบดก็เริ่มอ้อเลยบ่นี่ มานี่ดาวเห็นเฮ็ดบด นี่นะ โอ้ยอ้อในต่อเนี่ยนะก็เริ่มเป็นตุ้มเป็นตา มา สิบ่มานสองเด้งมาเนาะจ้ะ ไปลองเบิ่ง สงสัยเฮ็ดบดสิอ้ออะไรแบบนี้ อย่าว่าได้ สิได้มาหาเฮ็ดบดต่ออีก ทั้งหาเฮ็ดโปะทั้งหาเฮ็ดบดบอกมันนี่ เฮ็ดขอนอ้อและดาวก็มาหาต่ออีกแล้วอยู่บ่ได้เลยทุกคนเลย ดาวก็มาหาอยู่หากิน เฮาฮอดป่าแล้วได้บัดนี้ เลาะแถวป่าก่อนเด้อ มานอยู่บ่เด้ มาฮอดแล้วก็มานเลยทุกคน โอ้ทางนี้ก็มีพี่น้อง ทางนี้ก็มีได้ โอ้ โอ้ยนะทางนั้นหอยกินอยู่ เก็บไปมากกันเบิดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อบัดนี้ ไปเลาะเบิ่งต่ออีก ว้าว มาพออีกแล้วทุกคน โอ้หมานแห้งอะไรพูดเอ๊ะทางนั้นก็ได้ อ้าว ดาวมาแล้วทุกคน ดอกจุ่มๆงามๆพูดโอ้ทางนี้คักแห้งเลยโอ้ว้าว เก็บไปมาเฮ็ดที่ได้ก็ประมาณนี้เลยทุกคน ครึ่งกระตาเลยได้โอ้อันใดอีกจังหมู่จักห้องนี้คือสิเต็มแล้วแหละ หากว่าในมือได้ดาวกะสิไปเลาะต่ออีก พออีกแล้วทุกคน นี่ บานและช่ำนี้เสยพอก็ได้ ไม่ได้ก็เอา ยังบ่ทันได้เท่าแห้งค่ะกับบานยังแข็งๆอยู่ เอาแข็งก็ได้ยังบ่ทันได้เท่า พอได้กิน อืมงามเสย เก็บหมดแล้วก็ประมาณนี้ สิเต็มตาแล้วได้บาทนี้ได้ ตอนนี้ดาวก็ออกมาตะป่าเลยทุกคนเลย เห็ดเฮาก็ได้หลายแล้วออกมาแล้วได้เลยนี่ก็ได้ นี่เห็ดเฮาก็ประมาณนี้ เกือบสิเต็มกระตาพุ่นได้ ได้หอยพร้อมนี่เพิ่นกินเห็ดอยู่ในห้านหอยก็ได้หอยหน่อยนึง เก็บเอา เห็ดกะประมาณนี้ บานแน่นมแน่จุ่มพร้อมมีครบ อันนี้เนี่ยสิเป็นธงเห็ดบด เห็นเห็ดบดแล้วดาวเก็บเอา นี่ เอาทุกอย่างเห็ดบดก็เอา สำหรับวันนี้ก็ซ้ำนี้แหละทุกคนเลย ดาวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ ขอบคุณขอบใจที่เฮามารับชมรับเบิ่งคลิปสาวดาวเด้อ พบกับสาวดาวคลิปต่อไปไปแล้ว บ๊ายบาย